สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาเจอกันในวิดีโอนี้ค่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าอ๋อหน้าจอมันขึ้นบทที่ สิบเอ็ด เป็นการทบทวนเนื้อหา เรายังไม่ได้เรียนเนื้อหาหมดนะ เพียงแต่ว่าเนื้อหาสำคัญที่บางส่วนที่เรียนไปแล้วเนี่ยมันไปจบที่เรื่องของ tense ใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูก็อยากจะมาทบทวน เพราะฉะนั้นเอเนื้อหาทบทวนเนี่ยมันมาอยู่บทนี้ ก็เลยต้องขออนุญาตนักเรียนข้ามมาตรงส่วนของที่มันเป็นทบทวนเนื้อหาก่อนนะ ซึ่งเนื้อหาที่มันทบทวนเรื่องแรกเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ is am are นี่เลยค่ะ is am are จำได้ไหมคะ is am are จัดอยู่ในหมวดของ verb to be ที่เป็นกริยาช่วย มันสามารถทำหน้าที่เป็นกริยาแท้ได้ด้วยเหมือนกันนะ อืม ขึ้นอยู่กับโครงสร้างของมันว่าประโยคนั้นน่ะ ตอนนั้นบริบทของมันน่ะต้องการให้เป็นกริยาแท้หรือว่ากริยาช่วยนะทบทวนในเรื่องของ is am are จะเป็น exercise ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง put in คือการเติมเข้าไป เติมอะไรบ้าง เติม is am are ให้เหมาะสมกับประโยค ยังจำกันได้ไหมคะว่า is am are หลักการใช้ของมันได้แก่อะไรบ้าง การใช้ is ต้องใช้กับประธานที่มันเป็นอะไรคะ เป็นเอกพจน์ มีหนึ่งเดียว ส่วนการใช้ am ถูกกำหนดไว้เลยว่าให้ใช้กับประธานที่เป็น I เท่านั้นนะคะ แล้วก็ are ถูกกำหนดไว้ว่าถูกใช้กับประธานที่มันเป็นพหูพจน์ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็นำสามคำนี้มาเติมใน สิบ ข้อนี้ ลองสังเกตประธานนะคะ ไม่ยากเนาะ อ่า สิบ ข้อนะคะ มีต่อค่ะด้านล่าง ข้อ B ค่ะ ยังเป็นในเรื่องของทบทวน is am are อยู่เหมือนเดิม แต่ว่าเป็นการฝึกเขียนค่ะ ฝึกสร้างประโยคคำถามจากการใช้ is am are ประโยคให้มาแบบอย่างเช่นตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างให้มาว่า your father home พ่อของคุณอยู่บ้าน แต่เขาให้สร้างประโยคคำถามโดยใช้ is am are ประธานเป็น your father เป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้นใช้กับอะไรคะอ่าใช้กับ is อันนี้ก็คือที่มาของการใช้ is แล้วก็ตามด้วยประธานก็คือ your father home หลักการสร้างประโยคคำถามลงท้ายด้วย question mark ข้อที่หนึ่ง this restaurant expensive ประโยคนี้อ่ะต้องใช้ is หรือ am หรือ are ดูที่ประธานค่ะ ประธานคือ this restaurant restaurant เป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้นการใช้ประโยคคำถามในการขึ้นต้นก็คือการใช้อะไรคะสามคำนี้คือคำไหนเอ่ย ติ๊กตอก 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 อ่าคือการใช้ is คำนี้ค่ะ เราก็นำ is มาเป็นคำแรกนะอ่า is ตามด้วยประธานของประโยคค่ะ คือ this restaurant อ่าเขียนไปนักเรียน เขียนลงไปในหนังสือได้เลยนะคะ ด้วยส่วนขยายของมันที่เป็น adjective ลงท้ายด้วย question mark ค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ Exercise สิบเอ็ดจุดหนึ่ง มีข้อ A ข้อ B ส่วนไอ้หน้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยแปด ตรงนี้ยังไม่ต้องนะคะ คุณครูฝากไว้เฉพาะข้อ A กับข้อ B นี้ก่อนนะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ การทบทวนเนาะ ไปทีละหน่อยนะคะ แล้วมาเจอกันในวิดีโอหน้าเนาะ วันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ สวัสดีค่ะ